รุ่นพันเมตรลงแล้วทุกคนมาไอเด็กตั้งสแตนมันขับมาดูมาดู โอเคครับผมเดี๋ยวผมพานี้ตอน เด็กตั้งผมนะฮะก็ ลงเมื่อวานลงแล้วทำเวลาก็ เก้าเก้าเท่าไหร่ปะเก้าจุดแปดเออเออเดี๋ยววันนี้เด็กตั้งสแตน เน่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  ตอนอ่า battle นะทำเวลาดีสุดเลย มาดูว่า ตอนเอาจริงมันจะได้เหมือนตอนซ้อมไหมเดี๋ยวมาดูกันโอ้ดูท่านผู้ชมเยอะเลยโอ้โห อันนี้รุ่นเป็นรุ่นอ่ามือใหม่นะผมบอกก่อนเป็นรุ่นอ่ามือใหม่ เย่ ยก เฮ้ย ลอยลอยร้านแรกร้านแรกไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็ออกลอยหน่อยครับผม
สิบจุดเท่าไหร่สิบ
โอ้โหดูเขายังเก้าเลย
เก้าเก้า
เก้าเก้าเก้าของเรายังสิบมันเสียจังหวะตรงล้อลอย
มันยก
เออ
ต้องเอาใหม่
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวรอดูครับผมเดี๋ยวมาดูพวกเอสพันเขาวิ่งกันหน่อยนั่น จะบอกว่าแต่ละคันนี่ไล่เบามาทั้งนั้นเลยรถเราเนี่ยผมผมล้อนี่ผมก็ถอดออกหมดแล้ว โอ้โหดู ซูซูสำหรับคนสายซูเลยนะ ความจริงก็อยากไปขับอีกนะไม่ได้ขับนานแล้ว มันมายังวะไหนล่ะพวกเรา มาแล้วเดี๋ยวรอรอดู เออเกียร์อะไรเอาเกียร์ไหนเอาชอบไหนสายไหน L L หรือ M เอา L L L เขาบอกว่าซูเนี่ยแรง มาดูมาดูวิ่งเท่าไหร่ ดูกันดูด้วยกัน เวลาสิบมากเนี่ย สิบเจ็ด โอ้
โหดอะ โหดจริง
มือสมัครเล่นจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
มีแต่คนขับเป็นทั้งนั้นเลย
โอ้โห ดูดูดูเดี๋ยวเด็กตั้งแสดงหายป่ะอยู่ไหนป่ะ
วนอยู่พี่วน
เดี๋ยวเปลี่ยนอ่าเนี่ยไปวิ่ง track B เมื่อกี้มัน A ว่าลื่นมามาลองดู ของเราเนาะจะสู้ดิของเรา อาร์ วัน ไม่มี M เว้ยของเขามีแต่ M เนาะรอบนี้ก็กะว่า อยากเห็นเลขเก้า เมื่อกี้สิบเนาะอีกนิดเดียวล้อมันลอยยังยังได้นะ แต่ผมว่านะ น่าจะดีกว่านี้รอบนี้มารอดู เอออย่า burn เยอะหลายเปลืองยางเปลืองยางอย่า burn อย่า burn เยอะ โอ้ คือแบบว่าเรามาลงก็จริงนะแต่เราก็ต้องมีงบประมาณได้ไงกูจะบอกนะ เวฟนี่หมดเยอะกว่า
เว็บหมดบานอีก
<laughs> หมด ทำห้าสามนะหมดเยอะคันนี้อีก โอ้ เป็นไงเนาะเด็กตั้งสแตนเนาะจะได้เลื่อนขั้นไหมเอา ทำไมยกวะ มันยก
ยกสองรอบเลย
เฮ้ยยก เฮ้ยแต่ตอนมันเนี่ยตอนซ้อมนี่ ดีนะ โอ้โอเคครับผม เฮ้ยเป็นไงวะ
ไม่ค่อยดี
เฮ้ย
ไม่ดีเลย
ตอนซ้อมยังยังได้
ซ้อมซ้อมดี
มันเป็นอะไรมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
รถด้วย รถทำมาใหม่ เอาไปปรับคลัตช์ตั้งอะไรใหม่เงี้ยแล้วแบบวันนั้นอ่ะรถมันคลัตช์ลื่นคลัตช์มันไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าวันเนี้ยแล้วเนี่ยรถมันสมบูรณ์เลยแล้วมันงัดขึ้นอย่างเดียวเลย
อ๋อ อ้าว อ๋อแสดงว่าเราชินกับไม่สมบูรณ์
ไม่ไม่เชิง
<laughs> เออไม่เป็นไรได้เมื่อกี้ได้ไหนรู้ไหมสิบ
สิบจุดสอง แต่มันสองอ่ะเก้าจุดแปด
โอ้ตอนซ้อมเก้าจุดแปด ต่อไปตาพี่แล้ว
ตื่นเต้นด้วย
อ๋อตื่นเต้นแต่ก็เฮ้ยตื่นเต้นเลยในแหละเมื่อตั้ง stand ไงมางานนี่ตื่นเต้นเดี๋ยวมา หายตื่น ต่อไปตาพี่แล้ว พันเมตรเลยแล้วจัดให้ดูถอกควยขาดจำที่สอนได้มาโอเคครับผมต่อไปก็ถึงคิวผมแล้วครับผมเขาบอกว่า ลงเลย รันเดียวจบ ตอนนี้ก็มาเอากำลังใจกับทีมงาน โอ้โหดูตามันดิ มันเป็นไรเนี่ย
ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยไล่รถเนี่ย
ไม่ได้นอน โอ้
ไล่รถหมดวันหมดคืน
เอาในตอนนี้ ถือว่าเป็นครูของพี่เป็นอาจารย์พี่
ขอเงิน
ขอพร มาขอพรกับอาจารย์
ขอพรผมเหรอ
เอ่ออาจารย์ให้พรผมหน่อยต้องมีครูไหว้ครูไหว้ครู โอ้โหเหม็นหึงเลย ฮะเดี๋ยวลงกันแล้วก็ตามที่สอนมา ออกให้ตรงเบิร์นตรงไหนออกตรงนั้น ห้ามยกคันเร่งใส่เกียร์
ผมให้ไปแล้วนะให้เวลาให้ความเร็วไปแล้วที่เหลือไปทำเอาเอง
โอ้โห
เห็นแล้วนะเวลาความเร็ว
เต็มที่เต็มที่ เต็มที่ทำแบบได้ความรู้จากอาจารย์มาไงจะใช้ให้หมด เต็มที่เลย
ลองลองดู
โอ้เอางี้ ขอกำลังใจหน่อยเว้ยขอกำลังใจหน่อยมาเฮ้ยขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจนะ เฮ้ยเออมาอาจารย์ เออ สู้โอ้ไป ไปโอเคเดี๋ยวเราต้องไปชั่งน้ำหนักก่อนนะครับผม ผมว่าน่าจะ มีร้อยห้าสิบกว่า ตัวเลยเนี่ย ถึงไหม ร้อยหกสิบรุ่นร้อยหกสิบเลยเหรอ ฮะ มันจะทันไหมวะ ก็เราเนี่ยจับเออเขาต้องถ่วงขึ้นมาหา อ่ะโอเคร้อยหกสิบพอดีจัดไป มาถึงเวลาแล้วไปเข้าสนามกัน
เอส เค เอส Corsa สี่ร้อยหกสิบซีซี สไตล์ภาครถ สองร้อยยี่สิบกิโลกรัม นักบริการมืออาชีพ
ลงเฟซก่อน
คุณแอดกำลังหาลูกปิงปองอยู่
มาก่อนที่จะดูผมนะผมเดี๋ยวพามาดูนี่ช่างอันสระบุรีเลยถือว่าเป็น อ่า
คู่ชิงครับในรุ่น
ทีเด็ดคู่ชิงเลยเนี่ย
X-Max
เดี๋ยวพามาดู
วี เอส Forza สี่ร้อยหกสิบ
เฮ้ยฟอร์ซ่า X Max เหรอ
ซีซี สายพันธุ์ Touring
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พามาเนี่ย
สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมน้ำมันกรัม เลยช่างอัดสระบุรีนะครับ
ช่างช่างอันนี่ฝั่งซ้าย
track B
เป็นฟอร์ซ่า X Max เรามาเอาใจช่วยช่างอันนะครับผม โอ้ยตื่นเต้นแทนเนอะ
ช่างงานอยู่ฝั่งซ้ายไหม
ใช่ฟอร์ซ่า
เช็คความพร้อมหน้าเส้นครับ รถเข้า stage ครับ
ฟาว ฟาว โอ้ดูกองเชียร์ดูกองเชียร์กองเชียร์ กองเชียร์นั่นก็คือจะเป็นอ่าฝั่งตรงข้ามช่างอันนะครับผมแต่คราวนี้ช่างอันออก ฟาวคือถ้าฟาวอีกหนึ่งครั้งนี่คือแพ้เลยนะครับผม โอ้โหนี่ชิงไฟ
ฟาวไปหนึ่งครับ
โอ้ ชิงไฟงี้เลย
โอ้โหมา โอ้กองเชียร์นี่คุ้มค่าที่กองเชียร์รอเชียร์จริงเลยครับ วอหลังวัดนี่นำอยู่หนึ่งรันนะครับ ถ้าจบในรันนี้ก็ รับแชมป์ไปเลยครับ
ตัวดี
ออกตัววอไปดีกว่าครับ หัวกลางๆครับช่างอันครับเดินครับ
เฮ้ย เป๋
ผมว่าหนังยาวครับ
เออผมว่า อุ้ย B ดูแต่แบบ
ผมว่าหนังยาวครับ
พอปลายแล้วเป็น A ดีกว่าแต่ดูเวลาครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ยี่สิบสี่จุด
พลิกครับ
เฮ้ย
หนึ่งแปดเจ็ดครับ
เฮ้ย ชนะ
โอ้โห track B มานะครับ
เอย รอบสามต้องมีครับ หนังยาวครับ
<laughs> อีกหนึ่ง run นะครับ track B มาแล้วครับช่างอันสระบุรีครับ
สมศักดิ์ศรีคู่ชิงครับ
ร้านนี้ช่างอันได้
โอ้
โอ
track B มานะครับ
้ สุดๆ
รอบสามต้องมี
เพราะว่าจะบอกนะ ผมดูแล้วนะออกเป๋หน่อย
อีกหนึ่ง run นะครับ
แต่ว่า
track B มาแล้วครับช่างอันสระบุรีครับ
สรุป ช่างอันได้เข้านะครับผมเวลา ยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปด
ยี่สิบสี่หนึ่งแปดเจ็ดในขณะที่
กับยี่สิบสี่จุดสองแปดโอ้โหมันจริงว่ะ
วอหลังวัดยี่สิบสี่สองแปดหนึ่ง
สรุปว่ามีรันอีกรันหนึ่งครับรันที่สามเป็นรันตัดสินครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
อืมออก
เอาแล้ว เหมือนขวาจะนำครับโอ้ซ้ายก็ดีดครับ
โอ้ ใกล้เคียงนะครับ พี เอส
สูสีครับเหมือนซ้าย
สูสีมากสูสีมากครับ
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
โอ้ผมว่า A A ถึงไหมถึงไหม
หยุดหยุดหยุด โอ้
สองสี่จุดสองเจ็ดหนึ่งครับ
ย
track A ครับ track A
อ้าว ผมงงครับ จากเอช่างอ่านเข้าครับแต่ทีมช่างวอเฮ ไอ้ผมผมผมเลยงงกันตรงพี่เชียร์ใครกันแน่ครับ
น่าจะเชียร์ทั้งคู่ ก็บทสรุปครับพี่เอสเป็น
อันดับหนึ่งครับเป็นของ ช่างอั๋นสระบุรีนะครับ อันดับสองนะครับเป็นของช่างวอนะครับ
จะหลับแล้วเหรอ
จะหลับจะหลับ เออ
แค่สุดท้ายเลยนะคะ
อ่ะตอนนี้
เออเขาจัดให้เป็นคู่สุดท้ายเลย
อยู่ใน track นี้หนึ่งคันแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ก็น่าจะ
ครับ ก็เข้ามาเข้าคู่แล้วนะครับ
ให้เราแบบ โชว์ skill เต็มสูบมา
จะจะกินโง่ๆใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเพิ่ง โอ้ โอเคเดี๋ยวเต็มที่เลย
โอเคครับ
อืมได้ run เดียววิ่ง
รู้เรื่องกันวันนี้แหละครับคุณผู้ชม
run เดียว คือวิ่ง run เดียวก็รู้ผลเลย ไปนั่งรถ
X-Max วี เอส
เต็มที่ ไม่ยกคันเร่ง จะไม่ยกห้ามยก
ปิดให้หมด ติดคัด
ดูนี่ก่อน
โอ้ยออกงัดครับ เดี๋ยวดูท้ายครับ ท้ายพายุหรือท้ายภาระครับ
น่าจะเป็นภาระ
ตอนนี้ครับ ทีมช่างแซกบ้านแพ้นำอยู่ครับเห็นชัดๆครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
อย่าไปนอนกองกวดกันนะเว้ย
เรียบร้อยครับ สามสิบสามจุดเก้าแปดสี่ ครับกับ สามสิบสี่จุด เก้าหนึ่งห้า จบครับ
ฝั่งบีถ้าออกตัวไม่ยกล้อนะ
มันครับ
รู้เรื่อง
พลาดท่าครับตอนออกตัวครับมาครับ
จบแล้วใช่ไหม
คู่พิเศษอีกคู่เดียวและคู่สุดท้ายครับ
ใครเอ่ย
ระหว่างโอมสายชิวครับพบกับ
เย็ดเค
ทูทีมอเตอร์ไซค์นะครับ
อมสายชิวนี่ของดีเมืองบุรีรัมย์เลย
เจ้าถิ่นครับ
เจ้าถิ่นเลยฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
วิ่งกันรันเดียวเท่านั้นนะครับน็อกเอาท์เลยนะครับสำหรับโอมสายชิว
อ่า
คู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับ ทูทีมอเตอร์ไซค์ครับ
รู้เรื่อง
โอ้ไม่เสียหน้าดูเว้ย คุ้มค่าดูเว้ยอมใจเย็นอมใจเย็น
สุดยอด
กองเชียร์เขาเยอะด้วยนะ ไหนขอเสียงของ เอฟ ซี โอมสายชิวด้วย โอ้โห คนนี้รอจนถึง ตีเกือบจะตีสี่เพื่อเชียร์โอมสายชิว ฟัง
ไอวินศูนย์รวบรวมเกมออนไลน์ที่เยอะที่สุด ชัวร์การันตี มั่นคง ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหนี แอดไอวิน แอดไอวินมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับผม แอดไปแล้วอย่าลืมบอกว่าเป็นช่องสายชิวบิดปอกทองมันปลายด้วยนะครับผม เพื่อจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครๆ อย่าลืมแอดไปสมัครกันเล่นเยอะๆนะครับ